สวัสดีครับ กับผมนายไพฑูรย์แสนทวีสุข ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลลำพยนต์ ตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ ขออนุญาตนำเสนอผลงานเพื่อเข้ารับการคัดสรรเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ชายดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีในสามด้าน จนเกิดผลเป็นรูปธรรม ได้แก่ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการปลูกพืชผักสวนครัวสำหรับใช้บริโภคในครัวเรือน แบ่งปันและจำหน่ายเพื่อลดรายจ่าย และเพิ่มรายได้ในชีวิตประจำวัน มีการเลี้ยงสัตว์สำหรับเป็นอาหารไว้บริโภคในครัวเรือน และเพื่อจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ มีการแปรรูปผลิตผลในบ้าน ด้วยการถนอมอาหารให้สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานยิ่งขึ้น การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะ คัดแยกขยะ และการทำขยะเปียก มีการจัดบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค และพาหะนำโรค มีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่า ประหยัดและเกื้อกูลกัน การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม มีการปฏิบัติศาสนกิจเข้าวัดทำบุญเป็นประจำ และเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อย่างสม่ำเสมอ อาทิ เฝ้าระวังโรคติดต่อ การดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาด และกิจกรรมพัฒนาชุมชนอื่นๆในหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ ภารกิจหลักของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน สิบ ภารกิจ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย การจัดเก็บข้อมูลพื้นฐาน และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน การมีส่วนร่วมในการจัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน นายไพฑูรย์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันภายในชุมชน เป็นแกนนำ และเข้าร่วมการฝึกอบรมอาชีพตามหลักสูตรต่างๆ เช่น การทำไข่เค็มใบเตย การทำปุ๋ยหมัก การขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นายไพฑูรย์ ยึดหลักการพึ่งตนเอง หลีกเลี่ยงอบายมุข ประกอบสัมมาชีพในการเลี้ยงดูครอบครัว ใช้คุณธรรมนำทาง มีครอบครัวที่อบอุ่นเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การแก้ไขปัญหาความยากจน นายไพฑูรย์ได้ให้คำปรึกษา ดูแล เอาใจใส่ ให้สามารถพึ่งตนเอง และพ้นขีดความยากจน โดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทาง การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย รณรงค์ส่งเสริมการดำรงชีวิตตามระบอบประชาธิปไตย กระตุ้นให้คนในชุมชน ร่วมแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างเสมอ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รณรงค์ให้คนในชุมชนลดการใช้สารเคมี และตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมอาชีพ มีบทบาทในการส่งเสริมสัมมาชีพชุมชน ให้ความรู้ในการเพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้ การส่งเสริมทุนชุมชน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมกองทุนชุมชน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้แก่สมาชิก มีการส่งเสริมการออม ส่งเสริมประชาชนจัดทำบัญชีครัวเรือน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นายไพฑูรย์เป็นอาสาในการป้องกัน ตรวจตราปัญหายาเสพติด และอาชญากรรมของตำบล ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกประเภท เป็นวิทยากรหรือครูพาธรรม และมีทักษะในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ร่วมเป็นวิทยากร การป้องกันอัคคีภัย มีบทบาทในการเป็นผู้ประสานงานที่ดี โดยนายไพฑูรย์ได้รับมอบหมายให้ประสานงานกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน และส่วนราชการอย่างสม่ำเสมอ มีส่วนร่วมในการตั้งด่านบริการประชาชน ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลต่างๆ มีส่วนร่วมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการในงานพัฒนาชุมชน ได้แก่ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลลำพยนต์ คณะกรรมการศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนตำบลลำพยนต์ ทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน เป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี มีศักยภาพและความสามารถที่สมควร และความสามารถที่สมควร ถือเป็นตัวอย่างและต้นแบบได้ นายไพฑูรย์เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมระยะเวลา หก ปี เป็นผู้มีจิตใจเสียสละ ขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ เสมือนเงาของพัฒนากร ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และสามารถพึ่งพาตนเองได้
สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่า ทำงานทุกอย่างด้วยความสนุก แล้วเราจะมีความสุขกับงานที่เราทำ ขอขอบคุณครับ